ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ผมจะเลิกทำ Roblox แล้วนะครับ เพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ไม่รู้เพราะอะไรผมโดนแบน ผมยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย เดี๋ยวถ้ามีโทรศัพท์ใหม่ก็ เดี๋ยวก็เจอกันนะ แต่ผมก็จะตั้งที่ช่องเดิมนั่นแหละถ้าผมมีช่องใหม่ ทุกคนต้องจำผมให้ได้นะครับ แต่อย่างน้อย ยังไงมันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากก็แค่เราไปวันๆกับ Roblox นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่า ถ้าจะทำ Five Nights at Freddy's ต่อเนี่ย มันคงไม่ได้แล้วแหละครับ ต้องทำ World of Tank ผมไม่อยากจากมันไปเลย แต่ผมก็ต้องจากมันไปจริงๆอ่ะ เพราะมันไม่มีทางเลือกจะทำยังไงได้ครับ ผมต้องทำ World of Tank มีทางเลือกเดียวที่ผมจะทำได้ ถ้าผมมีโอกาสทำคลิปอีก เดี๋ยวผมจะหาวิธีลองทำอีกนะครับว่า ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่า อยากให้เล่นเกมอันไหน มีอยู่2ตัวเลือกระหว่าง World of Tank กับ อะไรวะ แล้วบอกนั่นแหละ แต่ก็มันทำไม่ได้แล้วเนาะ ถ้าก็มีโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวก็ผมมาบอกอีกทีนะไม่รู้เพราะอะไร แต่มันไม่ใช่บั๊กอะ แต่ผมบอกแค่นี้ได้แหละ ผมไม่อยากจากมันไปเลย แต่คลิปเนี่ยมันต้องลบ จริงๆมันต้องลบจริงๆถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ ผมทำใหม่ได้ แน่นอนผมทำใหม่ได้ นั่นแหละแต่ยอดวิวมันจะน้อยไง ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วก็โชคดีแล้วกันเนาะ แต่ถึงว่าผมก็เสียใจอยู่แหละที่ต้องจากมันไปเพราะคลิปวิดีโอผมแทนที่มันจะได้ยอดไลค์เยอะแล้วแต่ผู้ติดตามมันก็ โคตรน้อยอ่ะ คน บางคนมัน100 คนแล้วอ่ะ บางคนมันก็นำผมไปแล้วอ่ะ ผู้ติดตามผมน้อยอ่ะแต่ผมต้องลบคลิปจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ลบเดี๋ยวเขาจะด่าว่า ทำคลิปอื่นไม่ทำคลิปอันนี้อีกแต่ก็ผมได้ประกาศแล้วนะมันต้องลาไปจริงๆอ่ะ คงทำอะไรไม่ได้อ่ะ แต่ก็ ถ้าผมประกาศอะไรประมาณนั้นอ่ะบอกว่า ถ้าจะทำช่องใหม่อ่ะ จะเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวใหม่แล้วจะเล่นคอม นั่นแหละ ก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ก็ไม่อยากจากกับ Roblox ไปเลย แต่คนเรามันก็ต้องจากไปเนาะมันไม่ได้ช่วยอะไร ก็ ทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าผมชอบช่องไหนที่สุด ที่มีผู้ติดตามเยอะมากที่สุดแต่ก็ไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะนะ ก็ ผมชอบช่องหนึ่งแหละ เขาแบบยังไงอะคล้ายๆพี่กระชานั่นแหละพี่กระชา แต่ก็อยากเจอพี่กระชาสักครั้งไงแต่ก็ไม่ได้เจอเนาะ เพราะว่าหายากเกิน ผมแค่แต่งตัวฟรีๆเอง ฟรีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมไม่ได้แต่งตัวเป็นนูบนะ แต่ที่จริงแล้วผมก็มี Roblox อยู่ แต่มันต้องลบทิ้งไปแล้วอ่ะ ทุกคน อย่ามาด่าผมนะ ต้องลบทิ้งยอดวิวที่ผมจะเสียไปเนี่ย มันเสียได้ ไม่เสียได้จริงๆแล้วรูปโปรไฟล์อ่ะผมจะไม่เปลี่ยน ผมจะเก็บเป็นความทรงจำของทุกคน หรือให้ผมถ่ายทั้งคนก็ได้ ทั้งหมดเลยทั้งหมด คงจดจำเอาไว้นะครับถ้าไม่จดจำ ก็ต้องลาก่อนเถอะ ต้องจดจำตัวที่ผมใช้รูปโปรไฟล์นั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ไม่ว่าเปลี่ยนบ่อยได้ ก็ต้องจากมันไปจริงๆอ่ะมันต้องทำ World of Tank อ่ะ แต่ถ้าผมทำ World of Tank ผมว่าไม่มีใครกดไลค์ทุกคนเชื่อผม เชื่อในตัวมันผมเชื่อ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ขนาดผมยังไม่มีตังค์ไปซื้อรถถังเลย รถถังประมาณเท่าไหร่อ่ะถึงล้านอ่ะประมาณล้านอ่ะ ยิงโคตรเบา เบารู้ไหมเบายังไงเบาโคตรโคตร แต่ก็เป็นรถถังคันใหญ่ที่เจาะยากแต่ก็ไม่ได้เจาะยาก ก็เจาะเข้าอยู่แหละสักนิดนึง นั่นแหละนิดนึงนะเข้าใจไหมนิดนึงนะ ผมต้องจากมันไปแล้วไม่รู้ว่าจะได้ลบคลิปหรือเปล่านะ แต่ผมก็ต้องจากมันไปอ่ะถ้าใครไม่อยากให้ลบก็เก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากให้ลบก็บอกด้วย หรือถ้าใครเบื่อก็ด่าผมมาเลยแล้วแต่ ซึ่งคลิปนี้มานานแล้วเนาะขอจบก่อน สำหรับวันนี้ ผมค่อนข้างจะซึ้งใจมากบ๊ายบายครับ แต่ผมลืมแนะนำตัวแต่ผมก็จะไม่แนะนำถ้าผมมีช่องใหม่แล้ว นั่นคือช่องใหม่ผมจะปรับปรุงตัวเอง ให้มันดีขึ้นยังไงอะ <laughs> เอาแบบคลิปฮาๆเลยอะยังไงอะแต่ก็ทำไม่ได้แล้วนะ มันทำยากอะ แต่ผมมีคลิปสำรองอยู่นะ คลิปสำรองที่ผมจะบอกว่า ยังไง คลิปสำรองผมยังจะไม่พูดนะ โอเคนี่แหละ เดี๋ยวก็ถ้าใครไม่อยากให้ลบคลิปก็นะเดี๋ยวจะหาวิธี ทำให้ Roblox มันกลับมาได้ก่อน จะลองหาวิธีเนาะถ้าไม่ได้ก็ต้องทำช่องใหม่เองอะ ถึงเวลาวันนี้ต้องกลับแล้วนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวครับ